เนี่ยเหยื่อดีเหยื่อเด็ดจะได้กระโดนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามา ย่าเบิ่งปลาไหลคือเก่าครับ ในหลองน้ำเลยครับสิมานประมาณมื้อนี้ ก็คือสิคักอยู่ดอกคิดว่านะคือสิคักคักอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับเด้อ แต่เสาเลยครับมันก็สิมืดแน่ ไปครับไปเบิ่งสองหลังแรกกันเลยครับ ไปพี่น้อง เอ้ย จะทำเป็นอุโมงค์ไปเลยครับ ลองน้ำครับ สิคือบ่บุล่ะพี่น้อง มองนี้ใส่ไป สองหลังมั้งนี่ น้ำมันน้อยๆครับ มันลุ่นไปในกันครับว่าสิมานบ่ ไอ้ลองเบิ่ง หลังแหลกสองหลังแหลกมันสิเป็นจะได ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ครับ แต่แต่หนาวมากว่าท่านมีฝนดอก แต่มันก็สีครึมๆ ใส่ไว้หมองได้ละบาดนี้หลงหมองจ่อย เออ คือสีตึงอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ตึงบ่แห้งครับ ใส่ไว้หลังเดียวนี่บ่ เอาใส่สองนะ เดี๋ยวพี่น้อง หลังแรกครับ แหกแหกเบิ่งพี่น้อง โอ้ยบ่อยู่ดอกพี่น้องจะมีหยังกิน จะมีหยังหลากไป ไปครับไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลุนเบิ่งหลังนี่พี่น้องคือสีตึงๆ <coughs> โอ้ยบ่ตึงหรอกครับใส่ทิมใส่ทุ่มคือเก่าเลยครับนี่ บ่ได้หาหูหาหยังดอกหาบ่เป็นคือเขา ใส่ทิมมั่วเลยครับ เป็นจั่งใด ติดมีหยัง มีหูบ่คือจั่งใด โอ้ โอ้ โอ้หูมันนี่ดีครับ โอ้ย เป็นหูลงไปบ่ โอ้ยคือสิบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยีบมันคือผ่าหมุดลงลึกแท้ ขออนุญาตก็เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวครับ มันผ่าหมุดลงไปปะยางลึกเลยครับตรงนี้ แต่ว่าบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ตัวมันหน่อยบ่ ดึงแต่เขียดลงไปบ่ เบิ่งแล้วต่อไปพี่น้อง หลังนี้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเห็นแต่คอแดงกี่คืนเลยครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ เสือกตึงโคโลเลยนี่ โอ้ยตัวกำลังงามเลยพี่น้องเลย ใต้จ่อย โอ้ย เฮ้ยหัวมันพันพี่น้องเลย นี่ครับ ตัวกำลังงามเลยครับ ใส่โบขีลายเลยครับรุ่นนี้ กำลังพัดเลยครับนี่โอ้ย เจ๋วเจ๋วคัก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 พี่น้องคักคักอยู่มั้ยนี่ อ่ะ ใส่ถิ่มใส่ทุ่มครับบ่ได้ย้อนหูย้อนยังคือเขาดอกครับ ใส่หมัวไปโหลด มันมีอะไรมันก็กินแหละครับมันหิว ไปครับไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังต่อไปพี่น้องเอ้ย <coughs> เอ้ยทำไปมันก็สิลำบากนะครับ ว้า คือสีตึงๆ คือหยืบๆหยาบๆติดอีหยังเนาะป้าบ่ อีหยัง งู โอ้ยปลาคอบักไงเลยพี่น้องเอ้ย หัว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  อีบ น่าจะปลาคอครับ นะ โอ้ยติดหยาพี่น้องเอ้ย โอ้เอาขึ้นจะได้เนาะบ้านนี้ ลากเลยเนาะพี่น้องเอ้ยมา นี่ โอ้ยหลุดจ่อย โอ้ยกินมืดครับเนื้อตัวนี้ ปลาคอก็กิน ตัวกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย นะ ปลาช่อนก็กินปลาไหลก็กินพี่น้องเอ้ย มาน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 ครับ เบิ่งไปลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นหลังนี้ไปในกันพี่น้อง คือสีสีตึงๆ <laughs> ฟังมันสั่นครับ คือสีสีตึงๆพี่น้องเอ้ย อยู่เห็นบ่เนาะ อึบอึบ คือเสยๆพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่ครับ ว่าแต่สิประมาณ นี่ครับ แต้มสามแต้มสามปลาช่อนหนึ่ง ปลาไหลสองนะครับ ไปครับไปเบื้องหลังต่อไป หลังนี้ก็ตึงพี่น้องเลย อยู่ไหนบ่น้อ อยู่เนี่ยเด้อ มา คือลุยๆไปเลยล่ะ ขออนุญาตก็เด้อครับเด้อแป๊บนึง มาไปลุ่นไปเบิ่งในกันพี่น้องเอ้ย สิอยู่พี่น้องมันดึงสู่ๆไหม ดึงสู่แห้งเลยพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวอ่ะ ตัวกำลังงามเลยครับ เอ้ยว่ามันขึ้นดึงสู่ๆเอาสู่ๆเอา เจ๋วพี่น้องเจ๋ว แต้มสามแล้วครับ นี่น้อง แต้มสามแล้วแต้มสามแล้ว ประคอถึงเอียน เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้ยว่าจะสิบ่ได้ยำมันตัว เบื้องล่างนี่พี่น้องคือเป็นเวิ้งๆนะสิ ทำไมลูกพี่เอาไปกินบ่ ตัวเหี้ยตัวเหี้ย เสือกที่ตึงๆอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ น่าจะ อยู่ครับอือพี่น้องเอ้ย อะไรสิบ่อยู่ เฮ้ยมันมันมันพี่น้อง แจ๋วเลยครับ ใส่ถิ่มใส่ทุ่มไปตัวทีเลยครับนี่ น้ำตื่นๆน้ำยังใสมัวไปเลยครับ เหยื่อเขียดคือเก่าแหละครับเขียดลวกคือเก่าแหละ ไปครับ เบื้องหลังต่อไป มาเบื้องหลังนี่พี่น้องเบื้องมันดึงจะตึงพี่น้องเลย นี่ครับเห็นเนาะ น้ำแถบบ่มีเลยเลยครับนี่ นะ น้ำอะเจาะหนึ่งครับ มันสิมีบ่นี่ นี่มันหลากไปสื่อบ่นี่ ว้ายหลากไปสื่อพี่น้องเลย <laughs> ไข่บ่ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง นี่เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้องนี่ว่าแต่สิบ่อยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เสย ตื่นๆนี่ได้ครับนี่น้ำตื่นๆเองหน่อยๆเออพี่น้อง เออมันสูเบิ่งเอา เอา คนอยากปวดคนพี่น้องเอ้ยเอ้ย เอ้ย สู่เสยพี่น้องเอ้ยดิ อืมเป็นไดมึงเจอเนี่ยกูไป คัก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 พี่น้องอืม กัดเขียวเด้ไปครับไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่พี่น้องนี่แหวกหญ้าใส่ไป ส่งคือสีตึงๆจักน้อยหนึ่งครับนี่ <laughs> มึงมึงสิคือบ่ คือเสือๆเอา น่าสิอยู่นะพี่น้องนักๆว่ะ นี่อย่างข้าหยา โอ้ย ใส่ โอ้ยมันจะอยู่พี่น้อง <laughs> อืมเบื้องหลังต่อไปครับ เบื้องหลังนี่เป็นการพี่น้อง อันนี้ตึงเปียเลยครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตจกก่อนได้ครับ ดึงมันแห้งโพดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะครับ เห็นเลือดมันอยู่เลยนี่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ ดึงแห้งโพดครับมันพันหญ้า แต่เสียดายคือสิคักอยู่ดอกตัวนี้ โอ้ยกระยานเป็นงูนะครับหรือว่าหารจกก็ได้ เสียดายเสียดาย เพิ่งหลุดไปเลยแหละครับนี่ ดึงมือหนึ่งมันยังสูสูเลยมันหลุดไปเลยบาดเลย โอ้ย ไปครับไปเบิ่งหลังต่อไป อ่ะมาเบิ่งอีกแต้มหนึ่งพี่น้องนี่ เงาขัดหลาดเลยครับ เสือกตึงเปี้ยตัวนี้ แจ๋วแจ๋วครับ ถือว่าหมานอยู่ประสบความสำเร็จอยู่ครับมื้อนี้ แจ๋วเลยโอ้ยตัวหนึ่งบางหนึ่งเสียดายครับดึงมันแห้งหมด ขาดปากลุดไปเลยครับ เสียดายตัวนั้น แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ เสาร์นี้ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ นี่แหละครับหลังบางหนึ่งใส่ไปไกลๆกันนี่แหละครับนี่ โน่นถิ่มหมวดตัวเลยครับ สิหมานบอสิตึงมาเนาะ โอ้เสือกตึงพี่น้องเสือกตึง ตึงเปียเลยพี่น้อง นี่ครับ เสือกตึงๆเลยพี่น้อง เฮ้ย แบบนี้นะครับเด้อ คุยหาคุยหาเห็นตัวมันแล้วพี่น้อง อุ้ยตัวงามเลยครับ ตัวใหญ่เลยแต่มันตาย นี่พี่น้อง เฮ้ย ตัวบักใหญ่บักงามเลยครับ แต่มันตายครับตีจนตาย บ่ได้หยอดหลุมเด้อผมบอกไว้ก่อน บ่ได้ใส่หลุมเลยครับใส่หมูมัวครับ เนี่ยที่ดีเนี่ยเจ๋วๆจะได้กระโดนพี่น้องเอ้ย เนี่ยตัวบักใหญ่เลยครับ เอ้ยตัวกำลังงามพี่น้องไปไป พี่น้องไปสรุปผลงานกันมื้อนี้หลังสุดท้ายนะครับนี่ เนี่ยเหยื่อดีเหยื่อเด็ดจะได้กระโดนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยครับเด้อ โอ้ยหอนพี่น้อง มาสรุปผลงานรวมๆมื้อนี้ครับ เนี่ยพี่น้อง เจ็ดหางครับ ปลาคอตัวหนึ่งเสานี่ เจ๋วเลยครับดิ เจ็ดหางปลาคอน้ำ พอได้อยู่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณบางอย่างหลาย เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เจ้า